เปิดตัวแล้วครับกับ POCO C40 มือถือจอใหญ่แบตอึด ราคาเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาท ส่วนจะมีข้อมูลหรือว่ารายละเอียดสเปคอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่เวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วแวะไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยด้วยครับกับผม Dream Up Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ในด้านของการดีไซน์กันก่อนครับการดีไซน์ฝาหลังของเขานะครับรอบนี้เนี่ย POCO มาพร้อมกับสีที่เรียกได้ว่าออกแนวกึ่งพาสเทลหน่อยๆนะครับเพราะว่าจะมีสีฝาหลังให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ซึ่งก็จะมีสีดำนะครับสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนั่นเอง ส่วนการดีไซน์นะครับตรงกล้องหลังหรือว่าฐานวางกล้องหลังเนี่ยก็จะคล้ายๆแบบเดิมตามสไตล์ POCO เลยนะครับการดีไซน์หน้าจอครับรอบนี้จะมาเป็นแบบ Infinity V Display หรือว่าแบบติ่งหยดน้ำที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งหลังๆมาเนี่ยน่าจะเห็นมือถือที่เปิดตัวออกมาแบบนี้เยอะมากๆนะครับส่วนตัวถามว่าผมชอบไหมก็เฉยๆนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นแบบนี้บ่อยแล้วนะครับส่วนในด้านของสเปคภายในนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.71 นิ้วโอ้โหจอใหญ่เลยนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น HD+ นะครับเพราะหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass นั่นเอง ซึ่งในด้านของหน้าจอเนี่ยผมมองว่าจอใหญ่ขนาดนี้นะครับควรที่จะได้ความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับจะได้ให้เรานะครับได้รับอรรถรสแล้วก็เวลาดูจอภาพเนี่ยจะได้ไม่แตกนั่นเองแต่รอบนี้ครับให้มาเพียงแค่ HD Plus เท่านั้นนะครับอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android 11 นะครับครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน13 นะครับ for Poco Chipset นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น JLQ นะครับ JR510 นะครับ Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.0 GHz GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G57 MC1 ตอนแรกที่ได้ยินชื่อนะครับชิปเซตตัวนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินมาก่อนนะครับซึ่งชิปเซตตัวนี้นะครับผลิตโดย JLQ Technology นะครับซึ่งก็จะอยู่ในประเทศจีน บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ Snapdragon แล้วก็ MediaTek มากๆนะครับในเรทราคาเดียวกัน ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอ้างอิงจากข้อมูลที่เขาให้มาก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าใกล้เคียงกับพวก Snapdragon 450 นะครับแล้วก็ MediaTek Helio G35 ประมาณนี้ ส่วนตัวผมถือว่าถ้าเกิดว่าใกล้เคียงกับราคานี้นะครับผมมองว่าอาจจะดูเบาไปหน่อยนะครับคือจริงๆในเรทราคานี้ควรที่จะได้ชิปเซ็ตที่แรงกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสใช้งานทั่วไปครับก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย 13 ล้านพิกเซลบวกไปด้วยนะครับกับเลนส์ Depth Sensor นะครับอีก 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเอง การรองรับต่างๆนะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยเป็น USB Type C แล้วนะครับแจ็คหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้ตามปกติเลย แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้โอ้โหให้ความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์โดยความจุแบตเตอรี่ครับก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยนะครับ 6,000 มิลลิแอมบอกได้เลยว่าอึดมากๆ ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นความจุที่แรม4 GB นะครับ storage 64 ซึ่งตัวนี้นะครับก็เพิ่งวางจำหน่ายไปในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับอย่างประเทศเวียดนาม ในวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยราคาจะเปิดตัวมาอยู่ราวๆประมาณ 5,200 บาทนั่นเอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเข้าไทยมาจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้มีรายชื่อนะครับที่อยู่ในเว็บไซต์กสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโอกาสเข้าไทยสูงมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ภาวนานะครับให้ราคาเข้าไทยเนี่ยลดลงมาอีกนิดนึงสัก 2-3,000 บาทนะครับตัวนี้เนี่ยจะโอเคมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาราคานี้เนี่ยส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ และนี่เลยครับก็คือเจ้าตัว POCO C40 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน